สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับน้าเต่าครับกับช่องตกปลากับน้าเต่านะครับ ก็ วันนี้มีคำถามจาก นักตกปลามือใหม่นะนักตกปลามือใหม่แล้วกัน ถามมาใน Facebook ส่วนตัวนะครับว่า ชิงหลิวตกยังไงนะครับ ทุ่นมีตั้งหลายแบบใช้ยังไงนะครับ ก็ ผมก็เป็นมือใหม่นะ ก็ลองศึกษาดูหลายๆทางนะ ก็วันนี้ มีเทคนิคส่วนตัวนะมาเสนอแนะนะครับนำเสนอว่าทุ่นแต่ละแบบใช้ยังไง วิธีการตกมีแบบไหนบ้างที่เรียกกันว่าไม้ตายเอ่ย balance เอ่ย balance แตะอะไรเอ่ย balance สองขอสามขออะไรเอ้าเดี๋ยวว่ากันวันนี้ เดี๋ยว อยู่ที่อุทัยฟิชชิ่งนะครับ ก็ใช้สถานที่ที่นี้เป็นการแนะนำนะครับ ทุ่นแต่ละแบบนะครับ วิธีการตกแต่ละแบบตั้งทุ่นยังไงนะครับ ก็ มารับชมกันครับ วันนี้กับช่องตกปลากับน้าเต่านะครับ กด Subscribe ด้วยนะ ก็จะมาว่าในส่วนของทุ่นกันก่อนนะครับ ทุ่นชิงหลิวนะครับ ทุ่นชิงหลิว ก็จะมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่ทางผู้ผลิตเขาจะผลิตออกมานะครับ ก็ที่ผมใช้นะก็มีทรง ลักบี้นะครับทรงลักบี้ มันจะเหมือนลูกลักบี้นะ มันจะเป็นสั้นๆ ป้อมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ มีทรงรีทรงรียาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ทรงกระบอก ประมาณนี้นะทุ่นที่ผมมีนะครับ ก็ ใช้งานแบบไหนยังไงนะครับ ลักษณะเด่นของทุ่นแต่ละแบบคืออะไรนะครับ ก็จะเริ่มจากทุ่น ลักบี้ก่อน ทุ่นลักบี้ก่อน ทุ่นลักบี้เนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะเอาไว้ตกประเภทไม้ตาย ไม้ตายคืออะไร ไม้ตายคือการตกแบบหน้าดินแล้วใช้ทุ่นเป็นตัวบอกอาการนะครับ ว่าปลาจะเข้ามากิน ก็ โดยสังเกตจาก รูปทรงนะครับ รูปทรงเขาจะ เรียวๆป้อมๆนะครับ มันมีคุณสมบัติอะไร คุณสมบัติก็คือเขาจะดันตัวขึ้นน้ำได้เร็วนะครับ ได้เร็ว ทุ่นประเภทนี้เขาจะดันตัวขึ้นน้ำได้เร็ว เพราะเราตกไม้ตายนั้นเหยื่อจะไปอยู่หน้าดิน ตะกั่วจะอยู่หน้าดินนะครับ ตะกั่วจะแตะที่หน้าดินเลย ซึ่งอาการที่ปลากินนะครับ เวลาปลามายกเหยื่อนะครับทุ่นจะลอยตัวนะครับ ดันน้ำขึ้น โผล่ขึ้นมานะครับ เป็นคุณสมบัติของเขานะครับ ก็เราจะวัดจังหวะที่ ทุ่นยกตัวขึ้น อาการทุ่นมี2แบบมีพูดถึงอาการทุ่น อาการทุ่นมี2แบบคือ1 ถอยลงถอยลงน้ำเรียกว่าการตอกนะครับ ยกตัวขึ้นเรียกว่าอาการถอนนะครับส่วนใหญ่ไม้ตายก็จะวัดจังหวะที่ทุ่นยกตัวขึ้นนะครับ ถามว่าจังหวะตอกวัดได้ไหมได้ครับจังหวะตอก วัดแล้ว ทุ่นจะเอียงแบบนี้นะครับเพราะปลาคาบเหยื่อแล้วลากออกไปนะครับ เขาจะลงแบบนี้นะครับในกรณีไม้ตายนะครับ ต่อไป ทุ่นทรงยาวแบบนี้นะครับ รูปร่างจากคล้ายๆแบบแรกแต่มีความยาวมากกว่านะครับ ทุ่นแบบนี้นะครับผมจะเอาไว้ตกเป็น balance แตะนะครับ balance แตะคืออะไรนะครับ balance แตะก็คือ เราจะเซตทุ่นนะครับ เราจะเซตทุ่นโดยใช้ตะกั่วนะครับตะกั่วต่อลงมานะครับ ลูกหมุนตะกั่วแล้วก็ว่ากันไปนะครับ ตั้งทุ่น ให้ตะกั่วลอยตะกั่วลอยแล้วทุ่นเราก็จะตั้งไว้ที่6ข้อ5ข้อสี6ข้อสีแล้วแต่ความถนัดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะตั้งไว้ที่5ข้อสี จะตั้งไว้ที่5ข้อสีนะครับ ตะกั่วจะลอยตะกั่วจะลอยตะกั่วจะไม่แตะหน้าดินตะกั่วจะไม่แตะหน้าดินนะครับ หลังจากนั้น เราจะปั้นเหยื่อ ปั้นเหยื่อที่ตัวเบ็ด ให้ตัวเบ็ด เหยื่อที่หุ้มอยู่ที่ตัวเบ็ดจะลงไปอยู่หน้าดินแตะที่หน้าดินนะครับแต่ตะกั่วยังจะลอยอยู่นะ จังหวะนี้ทุ่นจะลดลงไปเหลือประมาณ3ข้อสีนะครับ ตะกั่วลอยเหยื่อแตะพื้น ทุ่นบอกอาการอยู่ที่3ข้อสีนี่คือ balance แตะ อาการจะไว บอกถ้าปลาที่กิน ค่อนข้างระแวงนะครับค่อนข้างระแวง ก็อาการก็คือมีตอกมีถอนนะครับ ถอนก็สุด ไอตอกสุดถอนสุด ก็วัดได้นะครับ ต่อไป ทุ่นทรงกระบอก ทุ่นแบบนี้ใช้แบบไหน balance ลอยเลยครับลอยอย่างเดียวผมจะใช้ balance ลอยอย่างเดียว เพราะทุ่นมีความยาวนะครับหนานะครับพยุงเหยื่อได้ดีนะครับ ก็ทั้งเหยื่อทั้งตะกั่วจะลอยอยู่กลางน้ำเลยนะครับ วิธีตั้งก็คือผมจะตั้ง ให้มาประมาณนี้ ให้อยู่ประมาณข้อแดงข้อแรกนี้ปึ๊บแล้วคุมน้ำหนักเหยื่อเอา คุมน้ำหนักเหยื่อเอานะครับโดยที่ให้ ทุ่นเวลาเราปั้นเหยื่อแล้วโยนเหยื่อลงน้ำ ทุ่นอยู่ประมาณ กลางนี้ หรือตรงนี้ หรือตรงนี้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ ลักษณะการกินปลาเหมาะกับพวกปลาเกล็ด ขนาดใหญ่นะครับปลาเกล็ดขนาดใหญ่จะชอบมากเลย ครับเพราะว่าปลาพวกนี้จะกินอยู่กลางน้ำนะครับเขาจะมาดูดเหยื่อพอดูดเราตั้งทุ่นอย่างนี้ทุ่นจะเบามากนะครับเวลาเขาดูดเหยื่อทุ่นก็จะถอนลงไปนะครับปื๊ด พอเขาพ่นเหยื่อออกทุ่นก็จะเด้งขึ้นมา เวลาเขามาดูดเหยื่อปื๊ด ทุ่นก็จะตอกลงไปนะครับก็จะเวลาเขาพ่นออกก็จะถอนออกมานะครับ นี่จังหวะที่วัดปลาคือจังหวะที่เขาดูดเหยื่อเข้าไป วัดจังหวะตอกจะชัวร์สุดนะครับจะชัวร์สุดเลย อ่ะเดี๋ยวมาลองดูดีกว่านะว่าเราจะตกแบบไหนกันวันนี้เดี๋ยวผมจะตกเป็นไม้ตายก่อนนะครับ จะใช้ทุ่น ทรงลักบี้นะครับตกไม้ตายเดี๋ยวมาดูอาการทุ่นกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็อันดับแรกนะครับเราจะมาตั้งทุ่นกันก่อนนะครับตั้งทุ่นกันก่อน อย่างที่บอกนะครับไม้ตายผมจะตั้งทุ่นมาอยู่ที่ นี้ข้อแดงข้อแรกครับ ตะกั่ว จะลอยพยุงทุ่นอยู่ที่ข้อนี้นะครับข้อแดงสุดเลยเดี๋ยวดูนะครับ เหตุผลที่ตั้งแบบนั้นคือต้องการให้ ทุ่นเราเบาที่สุดนะครับ เวลาปลายกเหยื่อ จะได้ไม่ระแวงนะครับ ครู่นะตั้งทุ่น โอเคครับจากภาพนะครับนาๆก็จะเห็นว่าทุ่น นะมีอาการมีระยะทุ่นอยู่ที่ข้อแดงข้อบนนะครับ นี่ตะกั่วยังลอยอยู่นะครับ ต่อไปนะครับถ้าเราตั้งทุ่นได้แล้วก็เราจะขยับ ทุ่นขึ้นหาหน้าดินนะครับโดยที่ตั้งให้ทุ่นนั้น โผล่ขึ้นมานะครับจากน้ำประมาณ3ข้อสีนะครับประมาณ3ข้อสีนะ เดี๋ยวลองตั้งทุ่นดูครับเราก็จะเลื่อนทุ่นขึ้นไปนะครับ จะเลื่อนทุ่นขึ้นไปนะครับ ลองหาดูก่อนครับประมาณไหนนะครับ ทุ่นเราตอนนี้ตะกั่วลงไปอยู่ หน้าดินแล้วนะครับลงไปอยู่หน้าดินแล้วตอนนี้รู้สึกว่าจะสูงไปนะครับเดี๋ยวผมจะ ลดลงมาหน่อยนะครับลดลงมาหน่อย อยู่ในจุดที่น่าจะโอเคแล้วนะครับ ก็ผมจะใช้ ประมาณนี้นะครับประมาณ 3-4 ข้อสีนะครับในการ ตกไม้ตายนะครับก็ เดี๋ยวมาดูอาการทุ่นกันนะครับเดี๋ยวใส่เหยื่อไปนะครับแล้วก็รอดูอาการทุ่นว่าจะมีปลาเข้ามากินหรือเปล่านะครับโอเคครับตามชมกันครับ ก็เป็นตะเพียนครับ ตัวแรกนะครับ จาก อาการทุ่นไม้ตายนะครับ เห็นว่าทุ่นตอกลงไปค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวดูอาการตัวต่อไปครับ ครับอาการตอกลงไปสั้นๆนะครับ การตอก 2-3 ทีนะครับ แต่ละเม็ดนะครับ น้องครับไม่ยอมขึ้นนะครับ โอเคครับ ตัวนี้เป็น จระเม็ดนะครับ ไซส์ก็โอเคเลยกำลังกินเลยครับ ตามชมตัวต่อไปครับ ที่นี่จระเม็ดเยอะนะครับ จระเม็ดอีกตัวหนึ่ง มีอาการตอกลงไปเลยนะครับ เนี่ยมีไม้ตายเราไม่ถอนเลยนะครับตอกอย่างเดียวเลยนะครับ เป็นจระเม็ดอีกหนึ่งตัวครับ ไซส์ก็ กำลังกินนะครับ ตัวนี้เป็น กระมังนะครับ ทุ่นตอกจบลงไปเลยนะครับ นี่ครับดูตัวครับแหมไม่ธรรมดานะครับตัวเบ้อเร่อเลยครับ นี่ครับถอนสวยๆครับดอกนี้ เป็นปลากระแหนะครับ โอ้โหกระแหตัวนี้ สวยๆนะครับ ดูครับปลานี่มีแต่ตัวใหญ่นะครับ โอเคครับสำหรับไม้ตายนะครับก็จะประมาณนี้นะก็ เดี๋ยวเซตทุ่นใหม่ครับตก balance แตะนะครับ มาดูว่าอาการ balance แตะเป็นยังไงนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับวิธีการตก ชิงหลิวแบบไม้ตายนะครับก็ น่าจะพอเป็นประโยชน์ให้กับนาๆนะครับที่เพิ่งหัดนะครับตกชิงหลิวนะครับ ดูอาการทุ่นเซตทุ่นยังไงนะครับก็ สำหรับครั้งหน้านะครับก็ผมจะมาตั้งทุ่นแบบ balance แตะครับแล้วก็สังเกตอาการเหมือนเดิมนะครับติดตามชมนะครับ ก็กด Subscribe กดกระดิ่งถูกใจกดถูกใจไว้ด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับก็วันนี้ หมดเวลาแล้วครับต้องไปธุระต่อนะฮะก็ยังไงขอฝากไว้ด้วยช่องตกปลากับน้าเต่านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ